มีหนึ่ง
มีไหม
หนึ่ง
มีไหม
ชน มากๆเลยพี่
มีหนึ่ง
ระวังด้วย
มีหนึ่งจ้า
ไม่ไม่รู้อะ
น่าจะบอท
ฮะ
น่าจะบอทมั้งลงแบบเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่บอทคน
โหลดไปใช่ไหม
มันถืออันนี้วิ่งมันไม่มีปืน
ฮะอ่า
ยิงมันเร็ว
เอาตายละ
Engaging the enemies.
เออคนใช่ไหมแบบนี้
ใช่คนไม่มีอาวุธด้วย
คนใช่ไหม อืมหนีหนีแบบนั้นใช่เลยใช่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 
เออ เฮ้ย มันออกจากโบสถ์ตัวหนึ่ง สารภาพบาปเสร็จแล้ว
ฮะ
มันออกจากโบสถ์ตัวหนึ่ง
บอทเหรอ
เออ
บอทแล้วมั้ง สารภาพว่า เออแล้วชอบไปเนินนี้จริงๆพี่
มันไปไกลๆไงมันได้ไปไกลนะ
เห็นไปเนินนี้ จะไปเนินนี้ทุกที
เฮ้อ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 ยนล้อโชว์ระวังด้วย
เนี่ย
<laughs> เพื่อนหล่น
เห็นไปเนินนี้ทุกที
ไม่บอก ไม่กอดแน่นๆนะกล้อง
พี่เขายกล้อโชว์ผมก็เลยตกอ่ะ
<laughs>
เขายกล้อโชว์ผมก็เลยตก
ไม่เกาะแน่นๆเห็นไหม มาแล้วบอท
ข้างหน้าไหม
บอทมาเยี่ยมแล้ว
หนีไปนู่น
เนี่ยมันวิ่งมันวิ่งเร็วเร็วเดี๋ยวแต่เวลาเราวิ่งอ่ะทำไมมันช้าจัง
เร็วเร็วเร็ว เร็วจริงแป๊บเดียวมันวิ่ง
ช้าช้า เออ เอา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 โคตรเบาเลย เอาเอาเอาฉันเหินไปไหนวะเนี่ย
ฮอฮอฮออยู่ข้างหลัง อันนั้นแหละนั่นแหละ
เห็นคนวิ่งนะเมื่อกี้นี่
ฮอมาไวจังอ่ะ
Enemy vehicle is nearly done for.
เดี๋ยวผมยิงให้ดูเลย
นั่นไงลงแล้วลงแล้วลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วลงแล้ว
ล่วง
โอเค
เฮ้ย มีคนมายิงแม่ ข้างบน
ฮะ เฮ้ยตรงไหนอ๋อข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ข้างบน
อยู่บนอยู่บน
ข้างบน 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 ข้างบน
น็อกแล้วน็อกแล้ว ช่วยเลยช่วยเลย อยู่บนอยู่บนยิงเลย โอเค
<laughs> เกือบไปแล้ว
โอ้แม่นเหมือนกันนะ
อืม เอา รถขึ้นไปนั่งซี่ เฮ้ย ข้างหลังมีจริงเหรอ เอาข้างบนข้างหน้าอีก <laughs>
ข้างหน้าก็มีนะ อ๋อตายแล้วตายแล้ว
เกือบตาย ก็ตายไปคนแรกอีกแล้ว
เอา มาค้างพอดีเลยเดี๋ยวนี้
อ้าว
เหินลงลอย
เนี่ยมันชอบมันมันมันชอบตกแบบนั้นแหละ
เออ โอ้ยเนาะ ดูนิ้ว
เต้นเต้นอยู่ระระวังมันยิงนะ
The last revived
นี่สเก็ตบอร์ด ใครเอาไหม
ได้แล้วอ่ะ เฮ้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
อุ้ยไม่ได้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  sniper sniper
Friendly K nine unit incoming.
เฮ้ยข้างหลังก็มี
ช่วย
ซ้ายเข้ามา
เฮ้ย
ด้วย ในสองตัว
ใช่ใช่ระวังให้ดีระวังให้ดี
snipe ก็มีอ่ะ
Teammate has been killed.
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ตาย
Watch out. K nine unit incoming.
ระวังอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ยังไม่โดนวะ
Engaging
เฮ้ยมันอยู่ข้างในเอออยู่ข้างในยิงไม่ทันอีกโอ้ย
โอ้ย
หลบหน้าต่าง
เดี๋ยวดูขอบขอบเอาดีกว่า
Down to the last five.
เหลือห้าทีมสุดท้าย จัดการ
ฝั่งนู้นมีผมเห็นทรายเอาแสงไปกระบอกอ่ะ
อุ้ย โอ้โห กิ้ว
Your teammate has been killed.
สองโอ้ย
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
โล โอ้โห
กิ้วกิ้ว
สอง โหลโคตรโหด
ได้ที่ห้า